ถามจริงอะแจกเงินคนละห้าพันบาทอะ แจกแค่สามล้านคนอะประชากรมีหกเจ็ดสิบล้านคน แล้วจังหวัดมันจะได้ถึงสี่หมื่นคนหรือเปล่าและคนจนอะมันจะได้หรือเปล่า แล้วให้สมัครทางโทรศัพท์ไอ้คนที่มีโทรศัพท์สมัครไม่เป็นทำไมอด และคนชาวสีตาสาชาวไร่ชาวนาคนแก่คนเฒ่าที่ยากจนจริงๆไปเอาที่ไหนอะ ช่วยแบบนี้แล้วมันจะถึงคนจนเหรอแล้วไปเจอไอ้บ้านไหนที่ทำเป็นแม่งได้เต็มเดือนเลย ใช่ป่ะได้แล้วได้สามเดือนด้วย ไอ้คนที่จนอยู่บ้านข้างๆกันไม่ได้ยัดหาเลยนั่งมองกันตาไปปิบ ช่วยอย่างนี้ช่วยยังไงไม่เข้าใจว่ะ ช่วยแค่สามล้านคนมันไม่ได้ช่วยคนจนแล้ว แล้วผลกระทบไอ้จากโรคโควิดแล้วไอ้คอรกอฉุกเฉินเนี่ยมันกระทบหมดเลยกระทบทุกคนเศรษฐกิจแย่หมดเลยคนที่มีงานทำก็ต้องหยุด จะไปเอาอย่างผมเนี่ยบริษัทลูกหยุดจ้างแหละ ผมทำงานเกี่ยวกับโฆษณาบริษัทเขาหยุดจ้างก็ไม่มีแล้วหยุดหมดแล้ว แต่คนแม่ค้าเขาเลิกขายก็หมดแหละ คนออกไปตลาดไม่มีตลาดไม่มีของกินกันแหละ แล้วแล้วรัฐบาลจะช่วยตรงไหน ช่วยเอาเงินมาล่อแค่สามล้านคนแล้วอีที่เหลือหกเจ็ดสิบล้านคนยัดหาอะไรกันล่ะ ผมถามจริงไม่รู้คุณคิดคิดได้ยังไงนะ คนมีสมมติมีคนมีเจ็ดสิบล้านคนคุณช่วยแค่สามล้านคนโอ้โหเหลืออีกหกสิบกว่าล้านคนอ่ะ มันก็จนทั้งนั้นแหละ ไอ้เมื่อก่อนทีแล้วสมัครช็อปชิมใช้หาอะไรน่ะ ผมนั่งสมัครแม่งสองวันไม่เคยได้แล้วแม่งบอกเต็มแล้ว แล้วคนที่เขาไม่รู้จักโทรศัพท์เลยก็จะเอาไหนกินกันช่วยคนจนนะมันให้ถึงเลยแต่เป็นผมนะมึงใส่บาตรประชารัฐมาเลยคนละพันทั่วประเทศคนแก่บัตรใส่บัตรผู้สูงอายุมาเลยคนละพันทั่วประเทศให้ทุกคนไปเลย แล้วคนที่ตกงานก็ทั่วประเทศให้ไปหมด หรือคนที่มีงานทำอะไรมึงห้าคนละห้าแล้วให้ก็ไปเถอะเขาจนกันทั้งนั้นแหละไม่ให้ไปแค่สามล้านคนโอ้โหนั่งกดขนาดสมัครไอ้อะไรข้อมูลในโทรศัพท์ไปคืนเงินค่าไฟฟ้านั่งสมัครแม่งสองวันไม่ได้เลย ปวดหัว คิดอะไรแปลกๆว่าเราคนมีการศึกษาที่ปัญญามันน้อยนะ คิดแล้วปวดหัว